สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้องสารเนี่ยเนาะวันนี้ทุกคนก็คือเราแต่งตัวเนี่ยคือเราไปไหนอีกแล้วแล้วก็ไปสวนอีกแล้วเนาะวันนี้ทุกคนน้องตุ๊กจะไปอ่า จกขี้ยางแล้วทุกคนเซิงฮอตมือจกขี้ยางแล้วเนาะแล้วก็นี่คือบรรยากาศ ตอนเช้าทุกคน เบิ่งภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละ แบบมีหมอกหมอกค่ำๆครึมๆจังไดบ่มื้อนี้แปลกๆนี่ มันกูกิ๊กใส่สีม่วงเป็นมืดหลังเลย นี่ เออ อันนั้นเราตากผ้านะคะทุกคน นี่ ภาพธรรมชาติขนาดเลยทุกคน อันนี้เป็น ตอนประมาณ เจ็ดโมง ตอนนี้พ่อเพิ่นก็ท่าอยู่หนาเพิ่นเนาะทุกคนมีแต่ว่าเราไปเอาของกินแม่แต่งกินแล้วเทียมห้อยแล้วเราก็เอาไปให้พ่ออยู่หนาเนาะ มื้อนี้แม่เฮ็ดหยังกินบุ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันโอะ เดี๋ยวเราเบิ่งกันเลยว่าแม่เพิ่นเฮ็ดหยังกิน แม่เพิ่นแต่งกินแล้วแล้วเอื้อ แม่เพิ่นเอ็ดอ่า อ้ออันนั้นแล้วเราก็จะไปเก็บผักกับอีกคือผักสะเมกอยู่นาเดี๋ยวเราไปแล้วเราก็จะไปเก็บผักสะเมกอยู่นาเนาะเพื่อมากับอ้ออ้อหนัง แม่นะอ้อหนังเออไม่ละอ้อหนังทุกคนอาหารบานๆคือ อาหารแบบนี้แม่ก็จะโดดๆเอ็ดให้กินเทื่อนึงสินะ โอ้ยถามว่าช่วงนี้อากาศมันก็เอาไข่ขึ้นนิดนึงภาคที่ผ่านมาหันอากาศหนาวหนาวขี่รถก็จนบ่ได้ แต่ว่าเมื่อนี้อากาศก็เอาไข่สินะทุกคน
เขาบ่หันลูกนอนนะจะมันเฮงมันหายไปเพียพ่อมันยกอย่างทางตาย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 เป็นแบบนี้นะใกล้ก็ยังบ่ทันได้กินข้าว โอ้ เดี๋ยวเจ็ดแปดโมงเมื่อคืนนี่มาเด้อใช่ไหม คุณน่ะ อ่อนเลยนะ พันลูกนอน
อืม วันนี้ไม่ได้คิดอยากจกอยากกันเลยตื่นสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีพ่อมันยกอย่างทางยกอย่างทางตื่นเดี๋ยวก็ตื่น ตาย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 
เออ โหดเลย ครอบครัวเฮานี่โหดเลยทุกคน โหดอีหลี พอมื้อมื้อนี้ฮันเซิงเป็นมื้อที่แบบ พ่อมันไม่ได้คิดยางก็เลย พ่อมันก็เลยตื่นสวยแต่ว่าโดดๆก็เห็นพ่อตื่นสวยนั่นแหละแต่ว่าปกติแล้วพ่อเป็นคนตื่นเช้าเช้า เบิ่งตะเวนกำลังออกทุกคนตะเวนจะออกฟากนี้เนาะฟากข้างนี้จะเป็นตะเวนตก
ออกจากก็นอนอาจจะสู้พร้อม
<laughs> เอาเดือเกลือมัน นี่เขาจะมาเกลือไก่เอาเดือตักแม่ นี่ค่ะ นั่นน่ะ สาเหตุที่แม่ไม่ให้เกลือไก่นะสงะสงะ เออ จะใส่เป็นสลีเกลือไก่เดี๋ยวตักก่อน
ก็เลยไม่จัดพยานบอกโตน อยู่บ่ได้จะเข้าที่
แม่ตักให้ไล่บ่แม่
เออไปยายให้มันกิน
มากเอากินสลีแข็งแข็งก็ยังกินได้โอ้ยลึก เราจะให้มันกินแบบนี้นะคะ พ่อเพิ่นจะเกลือตลอดเลย ประมาณชั่วโมงนึงเพิ่นก็กลับมาเกลืออีก กิ๊กกิ๊กกิ๊ก อันนี้ครับอันนี้ครับ พี่ลึกหมาเรา เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราก็ต้องได้จกยาง จกยาง <sighs> เพราะว่าเรา จะต้องได้จกยางเพื่อเอาเงินนี้ไปปูกะโหลเหือน เพราะว่าการปูกะโหลเหือนจะต้องได้จ้างคนสินะเราก็ต้องได้หาเงินให้มันพอก่อนสิ โดยที่การขายยางนี่แหละ ยางนี่ก็เป็นอาชีพหลักๆเลยของครอบครัวน้องตุ๊กเนาะของพ่อของตุ๊กนั่นแหละ ถึงแม้ว่ามันจะกกน้อยแต่ว่าก็ ออกดีอยู่เนาะซึ่งมันเป็นยางไทยถ้าเป็นยางจีนนี่ก็บ่ค่อยออกสินะทุกคน อันนี้เป็นยาง สองห้าหนึ่ง ใบยางก็เริ่มร่นแล้วทุกคนเบิ่ง ต้นใบยางก็เลื่องเหลืองเนาะ มีแต่ว่า มันใบร่นหมดแล้วก็ต้องได้ปิดหน้ายาง เดี๋ยวน้องตุ๊กก็ต้อง ขอตัวกินข้าวก่อนทุกคนเพราะว่ากินข้าวแล้วแล้วก็จกยาง เดี๋ยวไปเจอกันตอนนั้นเลยทุกคนบ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้ก็คือจกมาได้สักพักนึงแล้วก็คือได้ไปฮอดแถวแถวกลางพุ่นแล้วเนาะ น้องตุ๊กก็เลยมา ตักเอาน้ำไปไว้ล้างมือแล้วก็มาเอาถุง เมื่อยทุกคนเพราะว่า <sighs> เมื่อยอีหลีทุกคนก็คือปีใหม่นี้อ้ายเพิ่นก็สิมาเนาะอ้ายเพิ่นสิมาเมื่อ เมื่อนี้วันอะไรอย่างเนาะ โดยเดี๋ยวอ้ายเพิ่นก็มาประมาณที่เสาเก้าสามสิบนี่แหละอ้ายเพิ่นจะมา กินปีใหม่อยู่พี่เนาะ เมื่อยทุกคน ทุกอย่างสิไผว่าบ่เมื่อย เมื่อยเด้อสิบอกให้ เมื่อยสุดๆเลย พ่อก็กำลังจกอยู่พุ่นเนาะ ตอนนี้ตะเวนกับ นี่ พอนี้แล้ว อย่างสุนินอ่ะ ก็ออกดีกว่าสุดก่อนทุกคนสุดก่อนนี่คือแบบ บ่ออกแห้งเลยทุกคนสุดก่อน ตอนนี้เอาไข่ขึ้นเลย ไข่ขึ้นน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่งนะคะไม่ได้เยอะ เมื่อย สวสิยางมา หัวใจจะวาย มือแดงหมดเลยเวลาจุกยาง เวลาจับโปะ เล็บมือเป็นเล็บมือที่ขี้ร้ายสุดๆเลย โทรใส่โทรศัพท์ถ่ายนี่ภาพมันจะแปลกๆอะไรอย่างทุกคนภาพมันจะออกขาวๆ นี่ทุกคนตอนนี้น้องตุ๊กให้พ่อเพิ่นจับกล้องให้เนาะ น้องตุ๊กจับกล้องนี่สิบ่สั่นนะ แต่ให้พ่อจับพ่อจับกล้องให้น้องตุ๊กครั้งแรก คือสั่นขนาดเลย กะโทรศัพท์แน่มันก็สิสั่นง่ายแต่ว่า ถ้าจับดีๆโทรศัพท์มันก็บ่สั่นนะทุกคนแต่ว่าอีพ่อเพิ่นอิงกกไม้ <laughs> สั่นขา <laughs> สั่นขาไปพร้อมแล้วก็อิงกกไม้กล้องก็เลยสั่นแวบๆแวบๆแบบนี้ ตอนนี้น้องตุ๊กเองก็กำลังจกมาเนาะ เออครั้งแรกเลยที่ให้พ่อจับกล้อง ป๊าด น้องตุ๊กจกอย่างนี้มือด้านที่จกนี่จะบ่ใส่ถุงมือมือด้านที่จับคุแล้วใส่ถุงมือเนาะ ก็แปลกๆหน่อยนึงเนาะเฮาประหลาดประหลาด นี่แหละเขาเรียกว่าคนสวยแล้วประหลาด อืม จกอย่างแล้ว <laughs> กล้องโกปิ้นนำอีกเนาะ พ่อเป็นตากล้องที่แบบห่วยแตกมากเลยอะปิ้น
กล้องมันติ่งแท้
<laughs> ปิ้นกล้องพิลึกขนาดเนาะ หลังจากเก็บแล้วก็จะต้องมาถอกใส่ทุกคนเดี๋ยวไปจกตัวต่อไป ทำทำเจ็บหัวโอ้ทำได้สุวะไป
นะ
เต็มล้อแล้วก็จะเอาไปทอกอยู่พูนทุกคน
เนี่ย บ้านเก่าเนี่ย
ไปแล้ว เองก็บ่ฮู้ว่าราคายางหันอยู่ที่เท่าใดซึ่งเมื่อคืนนี้แม่โทรถามเพิ่นแล้วเนาะทุกคนโทรถามว่าราคายางโทรถามว่ามื้อนี้ซื้อยางบ่มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดเนาะเพิ่นก็ว่าซื้อเนาะทุกคนแล้วก็แม่ก็ถามอีกว่าราคายางอยู่ที่เท่าใดเพิ่นบ่บอกทุกคนเพราะว่าเพิ่นย้านเฮาไปขายที่อื่นสินะย้านเฮาบ่ไปขายให้เพิ่นสินะเพิ่นก็เลยบ่บอกราคายางก็น่าจะอยู่ที่ หกพัน นี่แหละทุกคนอืมน่าจะอยู่ที่ หกพัน นี่แหละเนาะต้องใส่สูงมือเออเป็นลมที่ไปขายก็น่าจะเป็นพ่อนะเพราะว่าพ่อจะได้ต้องได้ยอเคียงอ่าลงเคียงขึ้นช่วยผู้ที่อ่าเขาจ้างมาแก่ยางค่ะเนาะก็คือเราต้องได้จ้างทุกๆเทื่อเวลาที่จกยางขายเพราะว่าเราบ่ได้มีรถอีแตนเนาะบ่มีรถอีแตนถ้าเรามีรถอีแตนนี่มันก็จะสำบายเนาะแบบเวลาเราแก่ฟืนเราก็บ่ได้จ้างบ่ได้เสียเงินจ้างเวลาเราแก่ขี้ยางก็บ่ได้เสียเงินจ้างซึ่งราคารถอีแตนอยู่ในลาวนี่ก็ประมาณมันก็จะมีของจีนแล้วก็ของไทยของไทยนี่แม่รถอีแตนของไทยประมาณเท่าเดิมแม่รถรถอีแตนไทยนี่ประมาณเท่าไหร่สามสิบล้านหรอรถอีแตนไทยนี่ประมาณอ่าสามสิบล้านเนาะถ้าเป็นรถอีแตนจีนเด้แม่เสาไปล้านนี่ก็สิเลื่อนกันประมาณนี้ทุกคนพอเพิ่นก็ตั้งใจหาเงินเพิ่นว่าปีหน้านี่จะให้ได้รถอีแตนเพราะว่าเวลาเฮาเอ็ดยางเฮาเอ็ดเวียกเอ่ยเฮาเอ็ดงานเกี่ยวกับยางพาราสินะเราจะต้องได้มีรถอีแตนแก้มันก็จึงสะดวกสบายเนาะแล้วก็เราก็จะได้แก้นั่นแก้นี้แน่มันจะได้เอาสบายขึ้นเนาะทุกคนแทมแทมตอนนี้ก็คือจกยางแล้วไปเทียมห้อยเป็นยางน้องตุกแล้วแต่ยางยางตัวส่วนกองคุณบ่แล้วพอเพิ่นกำลังขี้ยางอยู่นี่พอเขากำลังยางขี้ยัดยัดขี้ยางอยู่นะคะ อยากสนี่ไล่ก็สิแล้วแท้แล้วปะเนาะ
จังหวะ แล้วสี่ถุงสี่ถุงครึ่ง
นี่เด็ให้ได้ฮอดหาบ่ สี่ถุงครึ่งให้ได้จักโลก็
สองร้อย
เอ้า
หกสิบ
คันมีอีกถุงหนึงนี่ไก่ได้สามร้อยแปดเลยหั่น
สามร้อยสามร้อยสาม
คันได้เครื่องถุงได้ฮอดอาหารแน่นอน สามร้อยแน่นอน ฝากดูฟ้าดูแลกันให้ตรี
แบบมันก่อนใจก็เลย
ฮ่าย
แต่อย่างวันนี้มันโบแวบได้มันแค่
แต่ยาง แต่ยางป้าพุ่น
แม่นยางวันนี้จะแข็ง
ที่ได้หน่อยก็เก่าว่ายางป้า
เนาะ
คิดว่าวะ
ยางป้านั้นงวดแรกได้เท่าไหร่ได้ห้าซอบ
เกือบเต็มห้าสอบ
ได้สามร้อยได้สองร้อยแปดสิบ
อืม
ลืมตัวนี้หน่อยนึงเนาะ
นี่พอดีห้าโล
ยางหันประมาณสามร้อยแสดงว่าปุ๊กระปูละโลเนาะ
เอออย่างสามร้อยสามร้อยปลายเลยเดียว
อยากสามร้อยปลายได้สองร้อยปลายโลโอ้
งวดแล้วได้สามร้อยปลาย
งอแล้วได้สามร้อยปลาย
แล้วงวดก้อนนั้นมันออกต้นโลปลายน้อยเนี้ย
อือฮึ
โล ห้าร้อยหนึ่งอย่าง
ถ้ามีรถเป็นอันถ้ามีรถอีแตนเป็นของตัวเองนี่จะสบายที่สุดเลย
จ้างเที่ยวหนึ่งแปดสิบ
จ้างเที่ยวหนึ่งแปดสิบ
เกือบ
แปดสิบพัน
สามร้อยเนาะ
สามร้อย
แม่นแล้ว เกือบสามร้อย อีกสามบาทเท่าสามร้อย อือโบแมน อีกสิบบาทหนึ่ง ไล่สามร้อยเลยแล้วก็แล้ว ถ้ามีรถอีแตนของตัวเองนี่สบายสบายสุดๆเลย เวลาเราไปเอาหินเอาทรายอยู่น้ำสารก็สบายนั่นแม่นเนาะ แม่น
แก่ฟืนไทยให้ไทยนา
มันนักกระจ้างแก้ขี้ยางนี่แหละเขายังใช้เงิน
ไทยไฮไทยนาอีกเนาะ
อืม
ให้ให้เทดาก็ได้จ้างทุกปี
แก่เข่าแก่น้ำแก่เข่าแก่หยัง
แม่เขาก็ได้จ้าง
ของเฮาบ่มีเด้เฮาได้จ้างเพิ่น
เราก็จะต้องหาเงินซื้อรถอีแตน ซื้อสดบ่ได้ดอกดาว <laughs> ดาวลูกเดียว
ดาว
ดาวถามว่าซื้อสดไหมไม่ดาว
บ่มีเงินซื้อสดสิไปดาวปีสิมานี่ว่าสิดาวสิได้เงินบ่สิดาวได้บ่เนี่ย
อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กกาจะขอตัวไปจกปากกองก่อนเนาะ
อ้าว
อันนี้เป็นยางส่วนของพ่อคดเนาะนี่ ได้ประมาณสี่เป่าเนาะ
อืมที่เขา
วันนี้บ่ได้ได้มันอย่างออกบ่มีเปอร์เซ็นต์นะมัน
อืม
อ้อนแล้ว
บวม
มีแต่ยางเห่าเนาะมันบ่อ่อนเนาะ
มีแต่ยางเฮามันเอาแค่
อือฮึ
ยางป้าเนี่ยมันยางออกลายดิ ยางออกลายแล้วมันบวม เป็นเรื่องธรรมดามันกรีดตลอดเลย
ใช่
เมาเหล้ากันยังบ่ได้
ราคายางก็อยู่ที่หกพันกีบเนาะ สุดแล้วนี่ราคายางประมาณหกพันสองร้อยล่าสุดนี้ยางลดลงเหลือหกพันกีบนะทุกคน
โอ้ย
ก็คือถ้าเป็นเงินไทยนี่ประมาณจักบาทพอ
เงินบาทเดี๋ยวนี้แข็งตัวประมาณเก้าบาท
จักบาทปะ ประมาณสามบาท
อืมประมาณเก้าบาท
วิสองสอง สองสามดิพอ
เอาเงินบาทเขาแข็งตัวเลย
แม่นอ่ะ
เงินบาท มันแข็งกว่าเงินกีบหลายเด้ ประมาณเก้าแหละ
อ้าวที่หัว มันต้องได้อาบน้ำ อาบน้ำสระหัว ทุกอย่างอะไรต้องได้สระหัวตลอดเลย เพราะว่าขี้ยางฟงใส่แล้วมันจะเหม็น
ที่ไปขายอยู่ว่ะนี่ไปขายน้ำอยู่ว่ะ ฮะ
ไก่ไก่ไปโลด
บอยพ่อไปโลด น้องตุ๊กบ่ได้ไปค่ายพ่อไปค่ายเนาะ
ไปยองไปยอยร้อน
แม่นสยองกับโบโลหันไปเป็นภาระเพิ่นละละ <laughs> โอ้ยเป็นภาระคนละละเนาะ พอสุกพอน้องปลาเนาะ
อืม ซื้อรถเราไปเลย
ใส่รถไปเลยก็ได้เอาไปใส่เข่ง
รับเอาเออแม่เราไปใส่เข่งกระตาหัน
เอามันไกลเด่น
ใกล้ดิ
อ้า
มันจังเป็นก้อนเนาะ
โอ้บอกเขาบริขายทุกอย่าง
เราก็เลยขายเป็นยางนี้
เออ
โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะยางสุดนี้กับยางสุดแล้วนี่ได้เท่าๆกันเลยบลื่นกันหลายแต่ว่าราคายางลดลงเงินก็สิลดลงนำเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ทุกคนไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปในเด้อ บ๊ายบาย บายแม่ บ๊ายบายบายบาย.